ตอนนี้เจอุสลมันตีก็จัดหนักอีก <laughs> โอ้โหครับมาแต่ละดอกครับเหมือนกับ นะครับพายุหมุนเลยนะเจอุสุรมาตีครับ นะให้กำลังใจนะครับท่านนะ <laughs> เป็นนะครับวีรสตรีอีกท่านหนึ่งนะครับนะที่จะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยจะมาล้มช้างครับ เป็นไงอนุทินที่บอกว่าไม่ให้ราคา อย่างนี้ครับจะมายุบพรรค นะครับพรรคเราเป็นอะไรถึงจะมายุบพรรคเราครับ นายอนุทิน ไม่อยู่ในสายตามึงนะน่ะเจอุสุภรตีเจ๊แมวครับ จัดหนักอีกแล้วครับ นะ ไปยื่นครับ นะ ไปยื่นให้ตรวจสอบครับ ที่ดินเขากระโดง <laughs> โอ้โหอนุทินนะครับ งานนี้ครับซวยครับซวยซ้ำซากแล้วมึงครับ ไหนจะต้องนะครับนะ ไหนจะต้องนะครับถ้าศาลรับคำร้องเนี่ยพวกมึงซวยหมดครับ นะถ้าศาลรับนะครับตอนนี้เรื่องอยู่อยู่ที่กกตอยู่ที่ เอส ไอ อยู่นะ มีหมายเรียกไปแล้วครับ นะเพราะพวกมึงเนี่ยมันคิดใหญ่เกินเบอร์เห็นไหมครับ นะหลงตัวเองครับ มึงคิดว่าอำนาจมันอยู่ค้ำฟ้าเหรอครับ นะอำนาจมันไม่ได้อยู่ค้ำฟ้านะ มึงซวยแน่งานนี้เจ๊เอาตายครับ ถึงขั้นนะครับต้องเอาตายเลยครับนะท่านผู้ชม ที่ดินเขากระโดงครับ นะเห็นหรือยัง นี่ครับของจริงนะครับ นะไอ้จตุพรนี่ครับมึงต้องเล่นอย่างนี้ครับมึงจะได้ใจมวลชนครับแต่มึงเล่นโง่ๆควายๆอย่างนี้ครับใครจะไปกับมึงครับไปถ้ามึงจ้างกูไป นะครับนะเพื่อนๆผมบอกว่าอ้าวกูได้เงินด้วยแดง กูต้องไปเลยครับสองพันบาทนี่ นะเห็นหรือยัง พวกมึงเรียกร้องประชาชนได้อะไรครับ โดยเฉพาะไปคัดค้านนะครับ ไปคัดค้านเงินนะครับเม็ดเงิน ไปคัดค้านโอกาสของประเทศ นะครับ นะมึงยังไม่รู้ครับเพราะว่ามึงโง่มึงควายไง นะมึงคิดว่ามันจะจุดติดครับ ที่บอกว่าพวกมึงจุดติดนะครับมึงทำไมไม่อยู่ต่อครับ นะถ้าเป็นกูกูไม่เลิกครับอยู่ยาวเลยนะอยู่ยาว นะครับอย่างพวกเราที่ไปชุมนุมครับเวทีบางครั้งเป็นเดือนครับ นะมีการปราศัยทุกวันครับมวลชนก็มา มากบ้างนะครับน้อยบ้างครับหมุนเวียนใจครับบางครั้ง วันอาทิตย์บางครั้งนะครับสิ้นเดือนนะครับคนก็เยอะเพิ่มขึ้นครับ อย่างพวกผมไปตั้งนะครับแถวนะครับศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าแถวปปช แถวปากน้ำอย่างนี้ นะ เป็นเดือนครับ นะ จนกว่าสู้กับไอ้ล้นอิสระขนาดนี้เนี่ยครับ เรา เราติดไม่ติดนะครับแต่มวลชนมันมาตลอด แต่พวกมันเนี่ยมันมวลชนนะครับไม่ใช่อุดมการณ์ นะครับมวลชนมหาตังครับ มอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับเอาแค่มอเตอร์ไซค์ก็เยอะแล้วครับ นะวินมอเตอร์ไซค์เขาก็มาเอาเลยครับ คุณจะไปขับไม่เหนื่อยทำไมล่ะ <laughs> อ่าเห็นหรือยัง ครับถ้ามันบอกว่ามันจุดติดนะครับ มึงทำไมไม่อยู่ยาว ก็แสดงว่ามึงไม่สมราคาคุย มึงบอกให้เอามาล้านห้าอารมณ์ทลายครับอุ๊งอิ๊งอยู่ไม่ได้ครับ นะมึงมาสิบล้านนะครับนะมึงมาสิบล้านเขาก็อยู่ได้ นะเห็นหรือยังครับแต่อยู่ร้ายอยู่มันเป็นมวลชนของฝ่ายพวกมึงไง แต่มวลชนของฝ่ายพวกกูต่างหากการเมืองมีสองฝ่ายอยู่แล้วครับ มีคนเชียร์มีคนไล่อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับการเมือง มึงจะเอาคนมาตัดสินด้วยม็อบครับ ก็ต้องไม่มีการเลือกตั้งครับเพราะนายกไม่ได้เกิดจากม็อบนะ จากม็อบน้อยม็อบมากนะเกิดจากการเลือกตั้ง มันต้องยึดกติกาถ้าพวกมึงไม่ยึดกติกามันไม่จบครับ มึงไล่อุ๊งอิ๊งออกไปมึงเอาอนุทินขึ้นมาพวกกูก็ไปไล่คืน <laughs> มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ถ้าไม่ยึดเลือกตั้งครับ จะเป็นจะตายครับผลงานท่านอุ๊งอิ๊งกำลังออกครับ นะกำลังเริ่มนะครับโดยเฉพาะนะครับ นะ ไอ้อะไรล่ะครับ ไอ้นะครับ นะรองประธานสภาครับพาราดอน พาราดอนปริศนานันทกุล ชะตากรรมมึงซวยแล้วมึงซวยทั้ง ทั้งตระกูลเลยครับพวกมึงครับไปไม่เป็นครับ นะเพราะว่า นะครับ มึงมึงไม่ให้เกียรติคนไทย มึงคิดว่าพวกมึงฉลาดครับ มึงจะเอาสวแต่กลุ่มมึงอย่างเดียวครับ นะเห็นหรือยังครับ พวกมึงร่วมกับสามปอมาตลอดแทนที่มึงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไปที่มาของสวมึงไม่แก้ เป้าหมายคือพวกมึงที่จะนะครับมีมีสวเป็นของส่วนตัวครับ ประชาชนเขาก็รู้เท่าทันไงครับ นะมึงแล้วมึงบอกว่าอ้าวทำไมต้องเลื่อนนะครับพรบ อ่าครับอินเตอร์เทนเมนต์ออกไปนะครับทำไมไม่เดินต่ออ้าวกูเลื่อนนี่ครับ รัฐบาลเขาฉลาดครับเขารู้เกมไงครับ นะเขารู้เกม นะครับเขาเลื่อนพรบนิรโทษกรรมนะครับ ขึ้นมาแทนครับเปิดสภานี่ครับนิรโทษกรรมนั่นแหละครับจะได้ใจประชาชนครับ พรรคเพื่อไทยเขาเล่นเป็นครับ นะเขาต้องเอามาในช่วงที่นะครับ นะ ช่วงที่นะครับรัฐบาลนี้เกิดปัญหาครับ นะเกิดปัญหาด้วยด้วยข่าวปั่นนะครับ ของของคนบางกลุ่มบางพวกครับเขาจะเอาขึ้นมานิรโทษกรรมทั้งสองฝ่าย สองฝ่าย เหลืองก็ได้แดงก็ได้ครับ นะเรื่องนี้นะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เขาทำมาแล้ว นะเขาทำมาแล้ว แต่พวกนี้มันไม่ยอมเพราะพวกนี้มันมันเส้นใหญ่ไงครับ ติดคุกเห็นไหมครับยึดทำเนียบติดคุก แปดเดือนครับ นะ สุริยะไสกตศิลานะครับจำลองศรีเมืองพิภพธงชัย สมศักดิ์โกไสยสุขครับ นะยึดทำเนียบมันแค่ติดติดคุกแค่แปดเดือนนะครับ แต่คนที่ไปบุกบ้านป๋าครับสองปีครับ <laughs> เห็นหรือยังครับมันมาตรฐานแบบนี้ครับ ผมถึงจะเปลือยร่อนจ้อนพวกมัน นะเห็นภาพหรือยังครับ เจอุสลามตรีครับเล่นหนักครับนะดูครับว่าเรื่องนี้นะโดยเฉพาะภูมิธรรมนะครับ ภูมิธรรมจัดหนักครับเรื่องนี้นะไม่ยอมครับ ต้องเอากลับมาเป็นที่ถ้ารัฐบาลไม่ทำถือว่าละเว้นนะ ละเว้นครับ นะเพราะว่าที่เขาเลื่อนออกไปเพราะอะไรปริศนาไอ้พาราดอน ที่เลื่อนออกไปเพราะอะไรครับ รัฐบาลนี่เขารู้ไง เขารู้อนาคตสวนี่จะต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไง เห็นหรือยังครับ พวกมึงจะต้องนะครับสวหัวร้อยสามแปดบวกสองต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน นะครับกูถึงจะเอาเรื่องนะครับพรบนิรโทษพรบ Entertainment Complex ศูนย์บันเทิงครบวงจรเข้ามาครับเขาฉลาด เห็นหรือยังครับ เหมือนกับม็อบที่เขาเอาเข้านะครับทีแรกครับม็อบคางคกม็อบ หมอยหมาม็อบขี้หมาพวกนี้ ไปค้านเลื่อนเว้ย <laughs> รัฐบาลไม่เข้าครับเขารู้ไงเข้าก็ไม่ผ่านอยู่แล้วครับสวมันก็ไม่เอาอนุทินไม่เอาไงครับ แต่เขาได้รู้ว่าสันดานคนพวกนี้ครับ นะจนไอ้ชัยชนก มันนะครับสติแตก นะมันบอกว่าโอ้ย พอเราฉันพ่อผม ในเว้นลูกแม่นะครับ นะ แม่ฉันพ่อฉันนะครับนะเนวินเห็นหรือยังครับ นะ ปรากฏว่านะครับ ไม่มีวันที่จะสนับสนุน กฎหมายนะครับ นะ Entertainment Complex นะเห็นหรือยัง ถ้ามันพูดได้มันพ่อผมมีบ่อนอยู่ จะมาเปิดพ่อ บ่อนของพ่อผมก็เจ๊งเจ้ถ้ามันพูดได้มันจะพูดอย่างนั้นนะครับท่านท่านท่านผู้ชม นะ รัฐบาลเลื่อนออกไปก่อนนะครับ Entertainment Complex ครับเลื่อนออกไปก่อนเอาพรบ นิรโทษกรรมนะครับที่พี่น้องโดนข้อกรรมทางการเมืองครับ นะ ที่โดนข้อกรรมทางการเมือง เราจะได้นิรโทษ นะครับผมก็อาจจะมีส่วนในนั้นด้วยครับ <laughs> นะ แดงสามวาจะมีส่วนในนั้นด้วยครับนิรโทษกรรมนะครับนะนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิด ขึ้นครับ นักรบมันต้องมีแผลครับนะ เอ่อเห็นไหมครับนี่แหละครับเจ๊อุสุรมตีกลับมาครับ กลับมาคราวนี้ใหญ่เหมือนเดิมครับผวาครับ งานนี้อนุทินมีผวามีหนาวครับ นะ มีหนาวครับ โดยเฉพาะ บ้านใหญ่ครับบ้านกูใหญ่ สะเทือนแน่ งานนี้ครับ ศาลฎีกาแล้วครับยังไม่ออกครับศาลสั่งให้ออกแล้วยังไม่ออกมันใหญ่ขนาดไหน นะครับมันต้องเจอภูมิธรรมมันต้องเจออุ๊งอิ๊งมันต้องเจอทักษิณครับ นะเห็นภาพไหมครับ มันต้องเจอรุ่นนี้ครับแล้วมันถึงจะไปได้ครับ นะ นี่แหละครับ คนไทยต้องต้องเข้าใจการเมืองครับ นะต้องเข้าใจ ไอ้เท้งจับมือนะครับมันบอกว่าจับมือตั้งรัฐบาลครับในการที่จะแก้แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ นะ มันบอกว่าภูมิใจไทยครับ ภูมิใจไทยเนี่ยมีสวอยู่ในมือครับเท่ากับไปยอมรับแล้วนะ เห็นหรือยังครับมันโง่มันควายขนาดนี้เพราะว่าในรัฐธรรมนูญเขาห้ามนะครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสามรัฐธรรมนูญเขาห้ามนะเขียนห้ามไว้เลยนะ ห้ามนะห้ามสวครับ นะ ห้ามสวครับ ยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองครับ นะไม่ฝักใฝ่พรรคการเมืองครับไม่ตกภายใต้อานัตอานัตของพรรคการเมืองครับ มันยิ่งโชว์โง่เลยนะไอ้เท้งมันบอกว่า สว ก็จะสนับสนุนครับ ถ้าภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลก็เท่ากับไปรับรองอีกครับ อี ดี เอส ไอ นะครับ ยิ้มเลยครับโอ้โหครับนี่ดอกหนึ่งมาอีกแล้วครับ นะทั้งทั้งทั้งก่อนก็ มันทนโทษสหายแสงครับ ขึ้นเวทีไปยินดีกับ นะครับสวใหม่สามคนป้ายแดงครับ ยินดีด้วยครับกับสวใหม่ป้ายแดงของเราครับ ท่านไม่ต้องน้อยใจท่านไม่ต้อง นะครับนะ ท่านไม่ต้องกลัวใครท่านไม่ต้องเสียใจครับนะท่านต้องภูมิใจครับ นะที่ท่านได้เป็นสวสีน้ำเงินครับ <laughs> สีน้ำเงินคือสีอะไรครับมันเท่ากับไปประกาศรับรองแล้วนะครับ มึงจะบอกว่าโอ้ยไม่เกี่ยวข้องกันนะครับผมเป็นสวผมไม่เกี่ยวข้องครับ นี่แหละครับ นะ มึงไปเดินตกหลุม ดี เอส ไอ เองครับช่วยไม่ได้ครับมึงโง่เองครับ มึงรู้ว่าฝาท่อมันบางไปเหยียบมันก็ตกเองสิครับ นะมึงโง่เองทำได้เลยครับ นั่นแหละครับกันกุญแจดอกใหญ่เลยครับที่สหายแสงสหายแสงก็เดิน เรียกมาตรวจสอบนะครับ นะสุขสำรวย นะครับก็โดนครับ นะตัวนั้นกุญแจเลยครับ ที่กำพวยทุกอย่างครับ บริหารจัดการบัญชีครับ ว่าเป็นนะครับสำรองไหมถ้าสำรองยังมีอยู่คุยกับเจ๊อุศลมตีเจ๊แมวครับ สำรองมีอยู่นะแต่ถ้าตัวจริงเนี่ยเต็มเลยอ้าวเต็มได้ยังไง นะครับ <laughs> เจ๊อุศลมตีครับสิริโกพุทธนะครับหรือเจ๊แมวบอกอ้าวเต็มได้ยังไงยังไม่ได้สรรหาเลยเต็มแล้วเต็มแล้วแต่สำรองได้นั่นแหละครับ ชิปเสียงมันตรงนั้นครับ นะเห็นหรือยัง